ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ตั้งแต่ในช่วงของวันที่แปดถึงวันที่สิบนี้นั้นดวงของท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในระยะนี้จะมีโชคมีลาภเรียกว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเกิดผลดีกับตัวของท่านจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานก็ถือว่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนท่าน อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้คนเกิดในวันจันทร์ จะมีโชคมีลาภอีกด้วยในเรื่องของการงานจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย งานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นงานที่ดีบางคนนั้นมีงานที่โดดเด่น จะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ ถือว่าคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในระยะนี้จะมีโอกาส <coughs> ได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้เรื่องโชคลาภดวงชะตา ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะไม่มีเข้ามาหาท่าน ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของวันที่แปดถึงวันที่สิบของเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าคนเกิดในวันจันทร์นั้นจะมีโอกาส ดีๆเข้ามาหาท่านโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้คนเกิดในวันจันทร์จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านเรียกว่าคนเกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้ จะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง การงานก็ถือว่าดีบางคนตกงานว่างงานท่านก็จะมีงานเข้ามาในช่วงนี้ จะมีคนนำพาให้ดวงของท่านนั้นไปพบกับปะกับงานที่ดีๆทำอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงนี้การเงินก็ถือว่าดีอย่างมากๆเงินก็ดีงานก็ดี มีตามมาถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นั้น ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ท่านเคยลำบากตรากตรำแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านโชคลาภนั้นจะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ในช่วงนี้คนที่เกิดในวันจันทร์นับว่าบุญนำพาวาสนาสูงส่งท่านจะได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นผู้นำได้เป็นเจ้านายเขาก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถือว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นดวงมาแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จ อย่างง่ายดายถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะขยับได้มาเป็นเจ้านายเขาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างมากๆโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น การกินการอยู่ก็จะอุดมสมบูรณ์ทำอะไรก็มีคนคอยเชื่อเชื่อฟังและก็มีคนนับหน้าถือตาท่านอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะมีโชคมีลาภ สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้ง ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินมีการหมุนเวียนได้ได้ทั้งรายรับและก็รายจ่ายในช่วงนี้บางทีก็ได้มากบางทีก็ได้น้อยแต่ก็มีรายจ่ายเป็นเงาตามตัวก็ถือว่าในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆ ถือว่าในเรื่องของการงานดีการเงินดีในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น ไม่มีตกอับมีแต่ดีดีกับดีในช่วงนี้ ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารก็ถือว่าดวงของท่าน ก็จะดีเด่นอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ท่านจะมีงาน ใหม่ๆเข้ามาหาท่านและจะมีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่าเป็นงานเบาก็มีคนให้กำลังใจท่าน ในช่วงนี้ถือว่าตัวของท่านนั้นเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองนั่นก็หาง่าย ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารในช่วงของเดือนกันยานี้นับว่าดวงของท่านก็มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยชักจูงชักโยงให้ท่าน ได้งานที่ดีบางคนเช้าไปเย็นกลับก็จะมีงานใหม่ๆเสริมเข้ามาอีกเรียกว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่มีว่างเว้นท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็ จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก หยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนการงานการเงิน ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานที่ท่านทำนั้นบางทีบางท่านก็มีงานล้นมือ ก็จะมีคนมาช่วยกันอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี สิ่งไหนที่ท่านไม่เคยมีก็จะมีสิ่งไหนที่เคย ไม่ได้รับความเป็นธรรมท่านก็จะได้รับความเป็นธรรมในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้าย ให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่มีก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวกับท่านที่เกิดอยู่ในวัน อังคารในช่วงของเดือนนี้นับว่าในช่วงของเดือนกันยานี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวัน อังคารก็จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านหามานั้นก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง บางคนลงทุนไม่ว่าจะขายของหรือว่าลงทุนอะไร ในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ถ้าหากว่าท่านอยากจะค้าขายก็จะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะขายทาง หน้าร้านหรือว่าจะขายทางออนไลน์วิ่งรถขายก็จะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกัน เรียกว่ามีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆอยากได้อะไร ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการสิ่งไหนที่ลำบากลำบนก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน เรียกว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารนั้นจะมีความสุขมีความสนุกสนานเกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตประจำวันท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในช่วงของเดือนกันยานี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็มีเข้ามาหาท่านอย่างมากมายในช่วงนี้ และอีกท่านหนึ่งท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธต้องใจเย็นๆสักหน่อยในเรื่องของการทำงาน ในช่วงนี้อย่าใจร้อนไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรทำกับใครก็ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้การงานบางทีบางครั้งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ บางคนก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้ทำอาจจะทำแล้วอาจจะมีการติดขัดหรืออาจจะมีการไม่ลงตัวกันก็ได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการงานถึงได้บอกให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำแล้ว เสร็จลุล่วงเมื่อไหร่ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังงานที่ท่านทำเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วยใครก็ทำไม่ได้แต่ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธท่านจะทำได้ท่านเป็นคนที่ลุยงานบากบั่น ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาท่านก็สามารถทำได้ทั้งนั้นรวมถึงในเรื่องของงาน ส่วนรวมไม่ว่าจะส่วนรวมขนาดไหนมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในช่วงของเดือน กันยายนนี้แต่ท่านต้องระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของ สุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการ ไม่สบายเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของสุขภาพก็ให้ท่านระวังไว้ตามที่ท่านได้ตามที่ผมได้บอกไว้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นหรืออาจจะมีโรคเก่าๆอันนี้จะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธก็ท่านระวัง ในเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าอาจจะได้รับเชื้อมาจากที่อื่นนี้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในช่วงของเดือน กันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ความสำเร็จย่อมจะเกิดขึ้นอย่างสูง การงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาถือว่ามีมาพร้อม ท่านหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนให้กำลังใจท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านสามท่านที่เกิดมานี้ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธสามวันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะดีในช่วงของเดือนกันยายนนี้การลงทุนท่านก็ จงรีบลงทุนได้เลยท่านจะไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นในช่วงนี้การงานดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงของท่านในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงโชคดีจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้ มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี